สวัสดีครับ ผมเควินลีครับ Product Development Director of Purelize ช่วงนี้ที่เกี่ยวกับไวรัสมันทุกที่มีอยู่แล้วโควิด -19 มันแรงที่สุดเลย ที่เกาหลีก็เหมือนกัน หลายคนตายเหมือนกัน เราต้องคิดก่อนไวรัสใหม่มาทุก 20 ปี 30 ปี แต่ช่วงนี้2ปี 3 ปี อนาคตแรงกว่านี้จะมาเราจะยังไง เรารอวัคซีนประมาณ 10 ปี ยาก็ 10 ปี 5 ปี มันไม่ทัน ถ้านั้นเราอยู่ได้ยังไง ต้อง protect ตัวเองด้วย ความสะอาดตัวมันล้างมืออะไรบ้างหน้ากากใช่ช่วยได้ พอไหม ยังไม่พอ ผมก็ทำงานด้วยกันกับเกาหลี develop product Purelize ที่เวลาติดฆ่าแบคทีเรียได้ ตอนนี้ที่เกาหลีใช้อยู่ทุกคน เพราะว่าต้อง protect ตัวเอง ส่วนตัวเองใช้ที่โทรศัพท์ ที่โต๊ะทำงานที่ประตูที่โน้ตบุ๊กทุกที่ใช้อยู่ ที่เกาหลีตอนนี้popular อยู่แล้วครับ ก็ผมแนะนำมาเมืองไทย เพราะว่าผมอยู่เมืองไทยประมาณ 13 ปีอยู่แล้ว แล้วก็มัน hometown ผมเหมือนกันครับ ตอนนี้เราก็ใช้อยู่แอลกอฮอล์ใช้มือตลอด ใช่ถูกต้องแล้วครับ เราก็ต้องใช้หน้ากากด้วย แต่คุณอยู่กับแอลกอฮอล์ตลอดได้ไหม เวลาเรานอนไป เราไม่ฉีดแอลกอฮอล์แต่ถ้ามี Purelize อยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วง ใช่เรามองไม่เห็นไวรัส เรารู้ได้ยังไงไวรัสตายหรือไม่ยังไม่ตาย จริงๆไม่รู้ครับ แต่เราต้องเชื่อที่ test ที่ไหน The worldwide reputation ALG very popular and CE and FDA all certification เขา guarantee 99.9%ฆ่าไวรัสฆ่าแบคทีเรียได้ มากที่สุดจากสินค้าอื่นด้วย เชื่อเขาได้ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเราเชื่อได้ ผมก็อยู่เมืองไทยประมาณ 13 ปีแล้วครับ มันตอนนี้มันเป็น hometown มัน country ผมเหมือนกัน ผมอยากคนไทยสุขภาพดีๆ แล้วก็แข็งแรงดีด้วยครับ ขอบคุณมาก